สวัสดีค่ะ จากช่องนาวาแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ แบบดอกดาวกระจายนะคะ เหรียญโปรยทานนะคะทำแบบง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ของเราก็มีนะคะริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นนะคะ เราจะใช้เบอร์2นะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ กรรไกรแล้วก็เหรียญ นะคะ ที่เราจะเอามาใส่ทำเหรียญโปรยทานนะคะในการทำริบบิ้น ดอกดาวกระจายวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ นะคะเราจะตัดริบบิ้นนะคะ ให้ได้4เส้นนะคะ เท่ากันนะคะ ความยาวอยู่ที่27 เซนนะคะ ในการทำ เหรียญโปรยทานวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำให้ ทั้ง4เส้นเนี่ยค่ะจับให้เท่ากันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับนะคะ พับสั้นเส้นที่สั้นนะคะ ประมาณสัก10 เซนนะคะ พับไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กดบีบนะคะ แกะออกนะคะ4เส้นนะคะ วิธีการทำนะคะ เส้นที่1นะคะ เราจะจับไว้ลักษณะนี้นะคะ เส้นที่2นะคะ เราก็จะมาเสียบเข้าตรงนี้นะคะ โดยนะคะการ อาจจะให้เส้นสั้นนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ เส้นสั้นจะอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่3นะคะ เดี๋ยวเข้าไปเลยนะคะ เส้นที่4นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะทำเส้นที่4นะคะ เราจะสอดจากเส้นที่1นะคะ สอดผ่านมานะคะ ผ่านเส้นที่3มานะคะ ลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราใช้นิ้วชี้นะคะ สอดเข้าไปในรูตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ ดึงปลายเส้นที่3ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วก็จัดนะคะ ดึงให้ตึงนะคะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วใช้เหรียญนะคะ เหรียญที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ วางตรงกลางนะคะ แล้วก็พับนะคะ พับเส้นสั้นนะคะ ที่ เราพับมานะคะ พับมาเลยนะคะ เส้นที่1นะคะ พับลงมานะคะ เส้นที่2เราใช้นิ้วโป้ในการกดไว้นะคะ กดเหรียญไว้นะคะ เส้นที่2พับลงมาเลยนะคะ เส้นที่3นะคะ เส้นที่4เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะเสียบเข้ามาตรงนี้นะคะ เสียบเข้าตรงนี้เพื่อเป็นการล็อกเหรียญนะคะ นี่นะคะเราก็ดึงให้ตึงนะคะ กดนะคะทุกช่องนะคะ กดให้แน่นนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะพลิก กลับมาด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เราจะเก็บ ปลาย นะคะปลายเส้นสั้นนี้นะคะโดยการล็อกเหรียญอีกรอบนึงก็คือเสียบลงไปเลยนะคะตามช่องนะคะ เสียบแล้วก็บีบให้แน่นนะคะ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ เสียบลงไปเลยนะคะ นะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะพลิกกลับมาด้านในนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมาเริ่มทำดอกกันเลยนะคะโดยนะคะการจับเส้น นี้นะคะที่อยู่ด้านขวามือของเราเส้นนี้นะคะ จับนะคะบิดไปด้านหลังนะคะ แล้วก็จับปลายนะคะปลายขึ้นมาตรงๆแล้วก็เสียบ ไปตรงนี้นะคะช่องนี้นะคะด้านข้างนะคะ เสียบเลยค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะหมุนไปด้านซ้ายนะคะโดยการทำเส้นที่2นะคะเส้นที่2ก็ทำเหมือนกันนะคะจับบิดไปด้านหลังนะคะแล้วก็จับปลายนะคะจับปลายขึ้นมาเฉยๆนะคะ ตรงๆนะคะแล้วก็มาเสียบลงนะคะด้านข้างตรงนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะแล้วก็ดึงนะคะ เส้นที่3ทำเหมือนกันนะคะ จับ ไปด้านหลังนะคะ แล้วก็จับปลายขึ้นมาแล้วก็เสียบ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นที่4เส้นสุดท้ายนะคะทำเหมือนกันนะคะจับไปด้านหลังนะคะจับปลายขึ้นมานะคะ จับปลายขึ้นมาพลิกแล้วก็เสียบลง ตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือรอบแรกนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะคือจะทำดอกที่2นะคะ โดยการเมื่อกี้นะคะ รอบแรกเราจะจับพลิกมาด้านนี้ใช่ไหมคะ แต่รอบที่2นะคะเราจะพลิกไปด้านนี้นะคะกลับข้างกันนะคะ แบบนี้นะคะ พลิกไปด้านหลังนะคะ แล้วก็เสียบลงด้านข้างค่ะ ก็จะเห็นปลายก็จะโผล่มาด้านนี้นะคะ เราก็ดึงเลยค่ะ นะคะก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เส้นที่สองทำเหมือนเดิมนะคะ จับพลิกไปด้านหลังนะคะแล้วก็เสียบลงด้านข้างนะคะ นี่นะคะเราก็จะดึงนะคะ เส้นที่สาม พลิกไปด้านหลัง เสียบมาด้านข้าง ถ้าเขาซ้อนดอกเขาก็ใช้นิ้วในการ ดึงออกมานะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่เส้นสุดท้ายนะคะจับใบด้านหลังเหมือนเดิมนะคะไปนะคะแล้วก็เสียบนะคะ นี่นะคะทะลุมาแล้วก็ดึงเลยนะคะ เราก็จะได้ดอกประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกดาวกระจายนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดนะคะ ตัดด้านหลังนะคะ ตัดปลายที่อยู่ด้านหลังออกนะคะ นี่นะคะ ตัดจากด้านหลังนะคะระวังอย่าให้โดนกลีบดอกนะคะตัดให้เสมอตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เหรียญโปรยทานนะคะ ดอกดาวกระจายนะคะ เสร็จแล้วนะคะสวยงามมากนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะช่องนาวาแฟมิลี่ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ